มีบะหมี่ขนมจีนน้ำยาปู
เป็นข้าวไข่ข้นไซส์ เอ็ม หนึ่งนะคะกะเพราก้ามปูขยี้หนึ่งแล้วก็เป็น
ค่ะ
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพราวตาพาเพลินนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันร้าน อยู่กันที่ร้าน เรามากินข้าวครับแล้วก็เลยสั่ง สั่งข้าวไข่ข้นเนื้อปูไปครับ
อะไร ไซส์เอ็ม
แล้วก็มีสั่งกะเพราปูไปด้วยนะครับเดี๋ยวจะดูว่า
กะเพราก้ามปูขยี้
จะอร่อยไหมนะครับ ร้านนี้ก็คนก็เยอะอยู่นะครับอยู่ ร้านอยู่ตรงอ่าเข้าซอยหัวหินห้าสิบห้านะครับไฟแดงนะครับเลี้ยวซ้ายเข้ามาครับวิ่งตรงมาเจอไฟแดงเล็กตรงนี้เลยแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกหนึ่งทีนะครับร้านจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเมตรด้านซ้ายมือนะครับเดี๋ยวจะทิ้งพิกัดให้ดูตรงนี้นะครับเดี๋ยว
A few moments later.
ตัวนี้จะเป็นข้าวไข่ข้นปูนะครับ
อีน่ากินมากเลย แล้วมันจะมีซอสด้วยนะนี่
แล้วก็จะมี
ซอส
ซอสซีฟู้ดด้วยนะครับ
ถ้ากินหมดนี้ก็คงไม่ต้องกินตอนเย็นแล้วมั้งแบบนี้ว่า <laughs>
เป็นไง
อร่อย อร่อยมาก ข้าวนิ่มด้วย ป้าสั่งอะไรมากะเพราปู
ตัวนี้จะเป็นกะเพราก้ามปูนะครับ มาพร้อมพริกน้ำปลานะครับ
ลืมบอก ข้าวมาเยอะ
เข้าทางซอยหัวหินห้าสิบห้านะครับไฟแดงวิ่งตรงมาเจอไฟแดงเลี้ยวแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับจะมาถึงถนนเส้นนี้นะ นะครับแล้วก็ร้านอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ เลยห้องสมุดประชาชนมานิดนึงจะเจอกับร้านเลยนะครับ
หาอะไรกินแถวนี้ดีกว่าขี้เกียจเดิน
ถ้าใครที่กำลังมองหาร้านกะเพราปูอร่อยๆนะครับ ลองดูนะครับ ร้านกอระกดนะครับ เข้าทางซอย ห้าสิบเอ็ด นะครับ ผ่านไฟแดงเล็กมานะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายมานะครับ ร้านอยู่ทางฝั่งร้านอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ร้านนี้อร่อยนะครับ เนื้อปูเขาไม่มีก้ามปูเลยครับ กินง่ายมากเลยนะครับ ราคาก็ร้อยกว่าบาทนิดๆนะครับ แล้วก็ถ้าไหนสนใจนะครับ ก็ลองมากินดูได้ดูได้นะครับเอออย่าลืมกดติดตามช่องพราวตาพาเพลินด้วยนะครับ เดี๋ยวไปหาอะไรกินอย่างนี้อร่อยๆ แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันอีกนะครับ